สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจานะคะจากช่อง jajanta ค่ะ อันนี้นะคะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่คลิปแช่ข้าวนะคะ วันนี้ก็วันรุ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นวันขึ้นข้าวนะคะเขาเรียกว่าขึ้นน้ำข้าว ก็ไปดูเลยค่ะว่าทำยังไงกันค่ะ
มันก็ยังมีลีบมีอะไรอยู่นะ เราก็เลือก
หลังจากนะคะเมื่อวานนี้เราได้ทำการแช่ข้าวไปแล้วนะคะ แล้วก็กรองเอาส่วนที่ลีบเมล็ดพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์ออกแล้วนะโดยใช้น้ำนะคะเป็นตัวแยก
ใช้ตะแกรง
ก็พอเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ เราก็มาตักข้าวนะคะ ใส่กระสอบค่ะ ตักข้าวใส่กระสอบแล้วก็เอาน้ำนะคะ เอาน้ำทิ้งไปเลยค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้นะคะหลังจากตักข้าวนะคะใส่กระสอบไว้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ค่ะจะเป็นวันหรือ2วันนะคะตั้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ ก็คอยหมั่นมาดูนะคะถ้าอากาศร้อนเนี่ยมันจะงอกดีค่ะ อันนี้ส่วนข้าวแพ็คนะคะที่เราไม่ได้กองเราเอากระสอบเนี่ยไปถ่วงน้ำเลยไปจมในน้ำแล้วก็ลากขึ้นเลยค่ะ ทำอะไรกันน่ะ
ก็จะลดน้ำ
อันนี้เขาเรียกอะไรให้น้ำ
ให้น้ำข้าว
ให้น้ำข้าว
เอาขึ้นมาแล้วอันนี้ก็คือ
เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาตากเอาว่าขึ้นไว้ให้มันงอกทีนึงแล้ว
สามสิ น่าจะสามสิ
สามนี่นะดูดีปลายขาวๆนี่มันคือเริ่มงอกแล้วนะเนี่ยมันแห้งไง เขาก็ต้องให้น้ำให้มันชุ่มชื้นเพราะว่ามันต้องงอกกว่านี้นะถึงจะเอาไปหว่านได้ใช่ป่ะ
มันต้องงอกกว่านี้
ก็คือให้น้ำนี่ให้น้ำให้เปียก
ให้
ให้ชุ่มหรือว่า
มันเปียก
ให้มันเปียก
มันจะได้งอกเพิ่ม เพราะเย็นจะหวาน
เพราะว่าอากาศมันร้อนนะมันแห้งเร็วอะถ้ามันแบบ
เร่งคล้ายๆกันเร่ง
แต่มันอบมันก็ยิ่ง
เอาขึ้นมา
ยิ่งไอ้นั่นดี
หมด
พอให้น้ำเสร็จแล้วก็ ปิดปากเก็บเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวมาเช็คอีกทีตอนพรุ่งนี้หรือว่าไง
เย็น
นี่บะเย็น
หวานตอนเย็นไง
หวานแล้ว
นี่เย็นนี่เย็น
อ๋ออันนี้กระสอบนี้ไอชุดนี้นี่หวานตอนเย็นนี้เลยค่ะ
หมดเลยทั้งหมด
อ๋อหมดเลยนะ
เขาหมดเลย
เดี๋ยวนี่ข้าจะต้อง <coughs> ใส่ตาเล่นกว่าไง
ไหนเนี่ยแม่ให้ดูเนี่ย
เนี่ยเต็มที่
อ๋อมันต้องงอกอย่างนี้เลยเนี่ยเม็ดมันออกมาอย่างนี้เลยนะ
แล้วหวาน ให้เต็มที่นะ เต็มที่แล้วมันไม่จมเลน งั้นมันก็จมเลน
เพราะว่าลดน้ำทั่วแล้วก็ผูกเก็บ อันนี้เดี๋ยวเราหว่านตอนเย็นค่ะเย็นนี้นะวันนี้วันจันทร์ตอนเย็นเราแช่ไว้เมื่อ
เอาไว้ไอ้นี่
วันเสาร์
ต้อง
อันนี้เป็นข้าวแพ็คอะค่ะอันนี้ข้าวแพ็ค
ทีเดียว
คัดพิเศษนะ อันนี้นะคะก็กำลังจะขนข้าวนะคะไปหว่านที่
เรียกทีเลยจ้ะเรียกที
นานะคะที่ท้องนานะ ก็ใส่รถอีแตน ใส่รถอีแตนไปนะคะ ข้าวก็คืองอกหว่านได้แล้วนะคะกำหนดหว่านตอนเย็นนี้ค่ะ
เบิกบาน แล้วแม่มันทำไงกินข้าว
แม่มาช่วยพ่อยกตูดนะ มันหนักมันหนักมันเต้น ช่วย
หนักนะ เต็มแล้วนะ อันนี้จะเอาให้ดูนะคะว่าข้าวเนี่ยมันต้องงอกขนาดไหนนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณ3วันค่ะ ค้าง2คืนนะคะ แล้วก็ถ้าอากาศร้อนมันจะงอกดี แล้วก็ต้องมาคอยเติมน้ำนะคะ ระหว่างที่เราตักออกมาแช่ในถุงแล้วนะคะ กระสอบเนี่ยก็ต้องคอยให้น้ำค่ะ อาชีพทำนานะคะ จะคิดว่าเป็นอาชีพที่ทำงานหนักนะ ต้องอาศัยแรงเยอะมากๆเลยนะคะ ยกกระสอบข้าว ยกกระสอบปุ๋ย ติดเครื่อง ไถนาตาเลน นะคะ ต้องไปตั้งเครื่องวิทน้ำนะคะ แล้วที่บ้านจาเนี่ยคือมีแต่ลูกสาวนะคะ ก็คือต้องช่วยๆกันนะคะ จาเนี่ยโตมากับการต้องไปช่วยที่บ้านนะคะ ช่วยนะคะ ออกไป ท้องนาช่วยที่เราจะช่วยได้ทุกอย่างนะคะ ยกกระสอบข้าวถางหญ้านะคะ ฉีดยาข้าว สำหรับคลิปนี้จาก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ้าด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย